ค่ะ
มันออกตัวไหนแท้ก็จำให้มันดีเด้
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
เก้า เจ็ดเก้าหก
สามตัวหกบอกคือสอง
หกสองหก
หกสองหก
ครับ
จังไดมาแล้วก็สิมีตัวฝากตัวต้อนอยู่ดอก
อันนี้ ให้กับ FC นะครับ
ค่ะ
จะได้พ่อโฮนะครับ ผมแล้ว
พ่อโห
เออพ่อโหนะครับ ผม
ค่ะ
พ่อโหนะครับ
ให้ คำว่าออกมาจังสั่นเฮาก็ต้องออกเขาไปอันนั้นให้เขาเบิ่งก่อนก่อนก็อันนั้น
เพิ่นมาหอดมาถึงแล้วก็
เอาไปจะคูหนึ่งเนาะพอเนาะ
เออ
อย่าให้ FC ผิดหวังเนาะ เพิ่นมาหอดกะเทือเพิ่นได้ได้ไปหยิบไปจับไว้แล้ว
เอาไปเจอกันมา
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อโหนะครับ เพิ่นกำลังสิคำนวณนะครับ
เฮ็ดเบิ่งก่อน
ให้กับ FC นะครับ
ให้ไปปล่อยไปอันนั้นจังอัน
จักคูเนาะ
อ่าให้เป็น
ให้เป็นกำลังใจให้เออ
ให้เป็นกำลังใจไปก่อน แต่ว่าบ่ท่านได้ว่าให้ชัดเจนเพราะว่า
เพื่อ เออ
บ่ทันอันนั้นบ่ทันซัดเด้อ
ให้ ให้เอาไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อน
ค่ะ จับไว้ก่อน
เออ จับไว้ก่อน ชุดหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวหอนยามผัด
บ่พลาดแมันบ่หก
หกสองหกครับ
หก หกสองหก
แมนครับพอ
จ้าพ่อ
อ่ะพอโหบรอชานะครับปล่อยตองวด
โอ้
ตามคำขอ
มันบ่กล้าขัดใจ FC เนาะเธอถือมา FC ก็สิได้ขึ้นฮอดใน
ก็ว่าบ่อันนั้นนะมัน
นี่แหละ
เด้อพี่น้องค่ะ
ตอนแรกว่า
บ่ให้แหล้ว
ซิบ่ให้นะครับนี่
สองหก
ค่ะ
อันนี้คือ อยากให้ FC เอาไปซื้อก่อน
บ่กล้าขัด FC
เออบ่กล้าขัด FC FC ก็
ใจก็ว่าอยากให้แหล้วเนาะ
ถ้าได้จากพ่อแล้วก็เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อน
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันสิหาซื้อง่ายเด้เนาะ
อืม
ค่ะ
ไก่มือมาผันเลขผันหมดเด้
แม่นค่ะ เสียดายเด้สิว่าได้เนาะ
เอออย่างงวดที่แล้วนะครับพอโหพอโหก็ให้ตรง
สี่
ค่ะ
ๆ เลขให้แค่สองตัวนะครับ พอ
อืม
มีเจ็ดแปดคือเข่าตรงๆเลยนะครับ พอโหได้
อืม
หลายอยู่
ค่ะ
อ่าเน้นนะครับพอโหให้เน้นแปดงวดบางอยางนี้นะครับ เน้นแปดตัวเดียวนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอ่าเดี๋ยวใครยังไม่ได้ตัวเลขแนวทางนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
จับคู่กับสองสี่
พอโหให้วิ่งสองนะครับ FC ครับ
วิ่งสองบน วิ่งสองล่องสาม
วิ่งสองรองสามนะครับ
อ่าก็สองสองห้าลงไป
สองสี่สองห้า
อ่าสองห้า สองแปด
สองแปด
แล้วก็สองหนึ่งเท่านั้นละ
สองหนึ่ง
อ่ะพิจารณาให้พิจารณาเบิ่งบนอันล่างว่าท่านให้
ครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับเนาะ
เออจังรอดติดตามไหม
แนวทางล่างนะครับ
ย่านมันนั่นนั่นบ่ให้มันเคลื่อนนะ
ครับ
นี่ไป
งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน
เมษา
2567 นะครับ พอโหให้มาแล้วนะครับ วิ่งสองรองสามนะครับให้มาสี่โตนะครับ มีสองสี่สองห้าสองแปดแล้วก็สองหนึ่งนะครับ ไอ้เลขสี่ตัวนี่พอมีตัวใดอยากให้ FC เขาแบบว่าเน้นๆบ่ครับ สักตัวหนึ่งได้บ่พอมีตัวอยู่ในใจหรือว่าตัวที่คำนวณออกมาแล้ว ว่าตัวใดที่มันสิเข้าวิน มีบ่ครับ
นี่
วงให้ FC แน่พอที่นี่
เอาอันวงเลยอัน
ค่ะ
เออ
สองหนึ่งน่ะ
วงสองหนึ่ง
อืมอืมเอาเอาตัวเดียวนั่นล่ะวงตัวเดียวนั่นล่ะ
นี่แหละครับ ตัวเดียวเน้นๆนะครับมี
เอาหน่อยๆแขนๆไปเลย
เออ ให้สามารถ FC สามารถนำไปซื้อนะครับ ได้เนาะพอ
ได้
ตรงๆแม่นบ่พอนี่
โย
โย
มันก็ตรงๆนั่นแหล้วจะ
น่านเห็นบ่
น่ะเป็นจังไดพี่น้อง
ไปอัน อืม
นี่นะครับ FC ครับ
กับพิจารณาเบิ่งเอามันสิไปแนวใดก็ดิ
ครับ
ตรงๆนะครับของพอหูนะครับ
คันหากว่าบ่ตรงกับคันผู้คือคิดว่าอยาก
พ่อให้ตรงๆนะคะ
เออ
กลับไว้ก็กลับ
สองตัวบนนะครับ
ค่ะ
บนก่อนนะครับ เด้อ
เอาบนล่างนั่นวันที่
หนึ่ง
คุณละยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคนละยังมา
เมษายน นะครับ
ครับ
ค่ะ
เออยังมาเอาตัวล่าง
พอโหให้แล้วนะครับ บนวิ่งสองและสามนะครับ
ปกติสมัยก่อนเลขบนของพ่อโหบ่เคยพลาด
บ่เคยพลาด
ครับ
ให้มาแค่สี่โตวนะครับ มีสองสี่สองห้าสองแปดแล้วก็สองหนึ่ง
พอถึงว่ากอดข้อกันมาซักก็คือบักซีสามนั่นก็ห้าออกได้แหละนี่ก็ดีเนาะ
ครับ อ๋อ เด่นสองรองสามเนี่ยบ่ครับ
อ่านอยู่ เด่นสองรองสาม
เพื่อเพื่อกอดข้อกันมาเนาะครับเนาะ
คืองวดสี่สามน่ะ
ครับ
เด่น
เด่นสี่รองสาม
เด่นสี่
มาสี่สาม
เด่นสามรองสี่
เด่นสามรองสี่
ออกสี่สามเลย
ครับ
นี่แหละครับ เน้นๆไว้นะครับ เด้อในวงกลมนี่แหละครับสองหนึ่งนะครับ
เขาออกล่างนี่แหละมันบ่แม่นบ่ส่วนนั้นสี่สาม
ครับ แม่นอยู่ครับ
มันอยากเสียงไปทั้งอันนั้นแหน่จังหน่อยเด้ล่าง
เพิ่นใหญ่มองเนาะปกติพอโหจะให้บน
มันเป็นบนอยู่
ครับ
เนี่ยขนาดให้ไปบนคักๆนี่มันยังไปออกทั้งหน้าอยู่มันบ่
ครับ
อันนั้นนี่มันเป็นจังได
พระสันเต็มๆเนาะพอโหเนาะ
แต่เก่ามันบ่อัน เคยไปจังซั่นเด้
ครับ
เอาแล้วก็ยังสิมีผู้มามักมาหักอยู่มันก็
ครับ
โอ้ฝันดีเนาะพ่อเนาะ
ถูกแล้วเลขว่ะ
คือคัก
ถูกแล้วแมันบ่
สั่นมันก็บ่ได้เด้เราไปซื้อก็บ่ได้ไปหางานซื้อเด้
เขามาส่งเลยวะครับ
นั่งแต่งของอยู่ในวัดเด้เขาเอาลงไป
เขามาส่งเลยบ่เลขนี่
ไปส่งเลยได้เงินน่ะ
เอาเงินไปให้เลยติพ่อ
เอาเงินไปส่งฮอด
เอาเงินไปส่งฮอดหมองเลยบ่ค่ะ
ฮอดหมอง
อ่ะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตัวเลขกันชัดๆนะคะ เป็นตัวเลขของพ่อโหนะคะ ใครเข้ามาก็แคปหน้าจอไว้นะคะ คุณพ่อก็ เอ่อไม่อยากให้
ผู้ไปเฮ็ดน้ำกันกับแม่น
FC พลาดนะคะ
อาจารย์วิชัยก็ขายเลขเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คืองวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่าคนที่จะติดตามตลอดจะเป็นบุญธรรมกับเจ๊ตัง แต่งวดที่ผ่านมาแอดไปสุรินทร์นะคะ จะเห็นที่คลิปของบุญธรรมนำโชคใช่ค่ะ
บุญธรรมนำโชค นะครับ
แอดก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะท่านผู้ชม
เราเรามีนะครับมีไอ้เอ่อมีตัวที่ทางพ่อโฮให้ไว้นะครับ
ค่ะ ตัวเดิมเนาะ
ของงวดที่เดินอ่าของงวดที่แล้วนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูย้อนหลังนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวให้ดูย้อนหลัง
บางคนก็อาจจะว่าไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นเลยจากงวดนี้รอ ก็เอาตามงวดนี้ก็แล้วกันนะคะ ส่วนงวดที่แล้วก็แอดไม่ได้มาตามเนาะ
อืมโอ้โห
อ่ะ
นี่นะครับ
นี่พี่น้องคะ
นี่คือที่พ่อโหให้นะครับ งวดที่แล้ว
อืม
งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับผม เข้าตรงๆนะครับ 78 ล่างนะครับ พ่อโหบอกว่าให้เน้นให้วิ่ง 8 นะครับ ตัวเดียวนะครับ เลขล่างนะครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นงวดวันที่สิบหกมีนาคมเจ็ดแปดนี่เน้นตัวนี้เลยเด้อเนาะพ่อ
เหมือนกันนี่แล้ว
โอ้
แต่ตัวนี้เขาจ่ายกันค่า
เน้นเจ็ดแปดนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
พอดี ให้เขาเล็กน้อยขึ้นมาซื้อให้ ซุ่มเพิ่นขายอยู่หันนั่นจ่ายกันค่าเลยให้เล็กน้อยมาซื้อนั่นอีหนึงอยู่นี่
จ้ะ อืม อืม
บ่ายสองนี่ว่าเอากลับ เอาเงินขึ้นไปคืนพ่อใหญ่
จ้ะ เน้นตัวนี้เลยงวดที่ผ่านมานะคะเจ็ดแปดนะพอเนาะเข้าตรงๆเลยนะคะอ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะท่านผู้ชม
เจ็ดแปด
ที่ผ่านมาพ่อของเข้าเจ็ดแปดตรงๆนะครับ
ท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขของคุณพ่อโหนะคะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ จะได้จะให้ FC หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ
ก็ ไอ้จับให้ผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมไอ้ทายทายรูปว่าพอให้ตัวนี้เนาะเอาหนาพอน้ำเด้
เป็นแนวทาง เป็นแนวทางนะคะ
เยอะเยอะเยอะยกปกหนาแม่นครับผม
อ่า
โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่ง
ค่ะพ่อสำหรับงวดนี้คุณพ่อมั่นใจร้ายปันไดเนาะค่ะ
ก็บ่บ่หลายดอกบาดนี้มันบ่ทันได้คักอยู่
ค่ะพ่อ
เออบ่ทันได้คักเด้ออาซีเอ้ย
พ่องวดนี้พ่อให้แล้วตัวใดพ่อโชว์โชว์ให้เบิ่งหน่อยค่ะ
นี่ ให้วิ่งสองบน
อ่า ค่ะ วิ่งสองบน
อ่า
เอ่อบนวิ่งสองเด่นสองรองสามบอกค่ะ
เด่นสองร่องสาม
อ่า มาบองงวดนี้พ่อ
คิดว่าสิมาอยู่แต่มันสิเป็นจังไดมันสิขัดกันไปจังไดแต่นี่
ค่ะอ่า คิดว่ามาอยู่
อืม
แต่ว่าตัวเลขยังบ่ทันได้มั่นใจ
บ่ทันมันเด้อบอก
ให้
FC เพิ่นไว้
ให้รออีกแม่นบ่ค่ะ
อ่ะรออีกจัก
อ๋อ
อันเจ็ดอันอะวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามพุ่นละ
จังมาใหม่
จังมาใหม่
อ่า ขอบคุณหลายๆคุณพ่อ
ยังบ่ทันมันบ่ทันได้อันนั้นดอกแต่กันเสือบๆไว้ให้ซื้อ
ค่ะ เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
เอาตามนี้
ผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์พ่อขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
ครับ